ครับสำหรับคลิปนี้มารับชมวิธีการต่อวงจรแบบเรียงลำดับกันนะครับ ดูตามรูปวงจรเลยนะครับ ประกอบด้วยสวิตช์ S1 และ S2 นะครับ จะเห็นว่า S2 นะครับต่อด้านล่างของสวิตช์ S1 นะครับ ถ้าไม่กด S1 นะครับ S2 จะกดยังไงก็ไม่ทำงานนะครับ S1 ให้คุมมอเตอร์ตัวที่ 1 แล้วก็ S2 ให้คุมมอเตอร์ตัวที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ตัวที่ 1 แล้วก็มอเตอร์ตัวที่ 2 นะครับ ผมจะลองกดสวิตช์ตัวที่ 2 ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นว่ามอเตอร์จะไม่ทำงานนะครับผู้ช่วยกดตัวที่ 1 ให้หน่อยครับ กดค้างไว้เลยครับ เห็นไหมครับมอเตอร์ตัวที่ 1ทำงาน เรามากดตัวที่ 2 ดูนะครับ ตัวที่ 2 ก็ทำงานได้ ลักษณะวงจรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลองนำไปใช้งานต่อกันดูนะครับ ถ้ามีปัญหาด้านใดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องพันงานช่างมากๆครับ